สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับฟังคลิปข่าวสั้นของมี่นะคะ เข้ามาแล้วรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ด้วยจ้า วันนี้นะคะก็มีการพิพากษาของทางศาลจังหวัดเชียงรายนะคะ ในกรณีของคุณบาส หลังจากที่ ได้ถูกฟ้องร้องนะคะเป็นสองคดี โดยคนที่กล่าวหาเนี่ยก็คือจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยแหละ โดยในศาลชั้นต้นเนี่ยก็มีการตัดสินออกมา ให้บัสบาสเนี่ยจำคุก ยี่สิบแปด ปีก็ถือว่าเป็นคดีที่นับว่าน่าจะสูงมากที่สุดในระยะหลังๆ หลังจากในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา โดยทางศาลจังหวัดเชียงรายมีคำพิพากษา เห็นว่าการกระทำของบาสเนี่ยเป็นความผิดในจำนวน สิบสี่ ข้อความ แล้วก็มีการยกฟ้องไป สิบสาม ข้อความ ซึ่งในข้อความที่เกี่ยวกับอดีตกษัตริย์รัชกาลที่เก้า หรือว่าข้อความที่ไม่สามารถระบุถึงตัวบุคคลได้ว่าหมายถึงใคร ก็อาจจะ ยกฟ้อง ส่วนในบางโพสต์แม้ว่าจะมีภาพของรัชกาลที่สิบ แต่ศาลก็เห็นว่าไม่ได้เป็นการดูหมิ่นหรือว่าหมิ่นประมาทอะไรก็เลยไม่ได้โดนในมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ศาลพิพากษาลงโทษจำคุกกระทงละ สาม ปี บาสเนี่ยให้การเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาก็เลยลดโทษให้เหลือกระทงละ สอง ปี ทั้งหมด สิบสี่ กระทงรวมเป็นทั้งหมดพิพากษาออกมาให้จำคุก ยี่สิบแปด ปี หลังพิพากษาศาลชั้นต้นได้ส่งคำร้องขอประกันตัว ให้ทางศาลอุทธรณ์เนี่ยพิจารณา แล้วก็ศาลอุทธรณ์ภาคห้าได้มีคำสั่งในวันนั้นเลย โดยอนุญาตให้ประกันตัวในระหว่างการรออุทธรณ์ เนื่องจากเห็นว่าบาสเนี่ยไม่เคยผิดสัญญาประกัน แล้วก็ กำหนดเงื่อนไขการประกันตัวก็คือห้ามกระทำการที่เสื่อมเสียต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ แล้วก็ห้ามเดินทางออกนอกประเทศ ส่วนทางบาสเนี่ยก็ได้มีการยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาต่อมา โดยมีประเด็น สี่ ประเด็น สรุปได้ดังนี้นะคะ หนึ่ง การกระทำของบาสเนี่ยไม่น่าจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อเกียรติยศของพระมหากษัตริย์ เมื่อมีการตีความสถานภาพขององค์พระมหากษัตริย์ตามรัฐธรรมนูญ แล้วก็ในมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ไม่เป็นความผิดต่อความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรโดยแท้ เพราะพระมหากษัตริย์นั้นทรงมีพระราชสถานะเป็นประมุข แห่งรัฐตามอำนาจสถาปนาโดยรัฐธรรมนูญตามระบอบประชาธิปไตย สมควรที่จะตีความหมาย ให้คุ้มครองพระมหากษัตริย์ควบคู่ไปกับสิทธิเสรีภาพของประชาชนตามหลักสิทธิมนุษยชน เจตนารมณ์ในการคุ้มครองชื่อเสียงพระมหากษัตริย์ตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ไม่ใช่เป็นความผิดต่อความมั่นคงแห่งราชอาณาจักร คำพิพากษาศาลชั้นต้นก็ไม่สอดคล้องกับหลักนิติวิธีในการตีความกฎหมายตามระบอบประชาธิปไตยอันมี สอง การกระทำของบาสเนี่ยไม่เป็นความผิดต่อกฎหมาย เมื่อพิจารณาถึงองค์ประกอบความผิดตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ด้วยเหตุที่ว่า ไม่เป็นการใส่ความพระมหากษัตริย์ ไม่เป็นการดูหมิ่นเหยียดหยามพระมหากษัตริย์แล้วก็พระราชินี ไม่เป็นการแสดงความอาฆาตมาตร้ายถึงแม้ว่าจะมีถ้อยคำที่หยาบคายซ่อนอยู่ แต่ก็ไม่ถึงขนาดที่ว่าเป็นความผิดตามกฎหมาย แม้ว่าจะมีข้อความที่ศาลอาจจะมองว่าเป็นความผิด แต่ความเสียหายนั้นก็เบาบาง ก็คือไม่ถึงขนาดมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ข้อสาม การดำเนินคดีกับบาสเนี่ยไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อฝ่ายใดเลย แต่ถูกใช้เป็นข้ออ้างในการปกป้องผลประโยชน์ไม่ให้ประชาชนนั้นวิพากษ์วิจารณ์ ถึงนโยบายหรือว่าการกระทำของผู้มีอำนาจรัฐส่งผลให้เกิดการตีความใช้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง อย่างเกินขอบเขต แล้วก็การเร่งรีบที่จะดำเนินคดี ก็อาจจะก่อให้เกิดการสงสัยหรือว่าพิรุธเป็นไปตามคำสั่งหรือว่านโยบาย ไม่มีดุลพินิจอิสระ แต่ก็เป็นไปตามลำดับชั้นบังคับบัญชา เพื่อมิให้บาสนั้นได้ทำกิจกรรมต่อต้านรัฐบาล สี่ เมื่อไม่เป็นไปตามความผิดมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง แม้ว่าจะอยู่ในหมวดของความมั่นคง เมื่อมีความผิดต่อพระเกียรติยศของกษัตริย์นั้นก็ไม่ใช่ความผิดต่อความมั่นคง แห่งราชอาณาจักรโดยแท้ แล้วก็ไม่เป็นความผิดตามมาตรา สิบสี่ พรบคอมพิวเตอร์ นอกจากนี้ในสองคดีบาสก็ยังถูกฟ้องในมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เพิ่มอีก อีกคดีหนึ่งจากการโพสต์อีกสองข้อความ โดยในคดีที่สามนี้ เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลา ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ศาลชั้นต้นก็ได้มีคำพิพากษา ให้ลงโทษจำคุก สี่ ปี หก เดือน ไม่รอลงอาญา แล้วก็สามารถที่จะ ได้รับการประกันตัว โดยบาสเนี่ยได้ถูกนำตัวไปคุมขังที่เรือนจำกลางจังหวัดเชียงรายเป็นระยะเวลาหนึ่งคืน ก่อนที่จะอนุญาตให้มีการประกันตัวภายหลัง ทั้งนี้เนี่ยในการถูกคุมขังหนึ่งคืนดังกล่าว บาสยังได้ร้องเรียนว่าเขาได้ถูกเจ้าหน้าที่ มีการใช้ถ้อยคำในลักษณะของการข่มขู่ แล้วก็มีการกรีดเสื้อผ้าแล้วก็รองเท้าของเขาก่อนที่จะนำไปทิ้งด้วย สำหรับในอัตราโทษของคำพิพากษาของบาสในสองคดีแรก ก็นับว่าสูงมาก สูงจนกระทั่ง ในกรณีของป้าอัญชันก็คือไล่ตามๆกันไปเลย คดีของป้าอัญชันเนี่ยอยู่ในยุคของคสช.ที่ได้ถูกศาลอาญาพิพากษาลงโทษจำคุกรวม แปดสิบเจ็ด ปี ให้การรับสารภาพศาลจึงลดให้ เหลือโทษจำคุก ยี่สิบเก้า ปีกับอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เดือนคิดแล้วก็รวมทั้งหมด สี่สิบสาม ปีกับอีก หก เดือน มากที่สุดเท่าที่เคยมีการบันทึกข้อมูล ซึ่งปัจจุบันนี้คุณป้าอัญชันเนี่ยก็ยังอยู่ในเรือนจำ หากไม่มีการเปลี่ยนแปลง แล้วมีการรวมโทษจำคุกใน สาม คดีของบาสนะคะ บาสจะถูกจำคุกสูงถึง สามสิบสอง ปีกับอีก หก เดือน ซึ่ง ก็เดี๋ยวเราจะไปดูการพิพากษาของวันนี้ บาสได้โพสต์เอาไว้ใน เมื่อวานนี้ก็เหมือนกับเป็นการเตรียมตัวเตรียมใจอะนะ โดยบาสเนี่ยโพสต์บอกว่าพรุ่งนี้แล้วสินะ ก็ลุยไปเลยสิครับ จะตัดสินมาแบบไหนจัดมาเลย ถ้ามองเราเป็นภัยความมั่นคงในประเทศไทย ขนาดนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะเป็นภัยความมั่นคงของชนชั้นปกครองอำนาจนิยมเผด็จการ เราอะมันคือปีศาจแห่งกาลเวลาที่รอวันบทขยี้ผู้กดขี่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของคนในสังคมไทยกับประชาชนคนธรรมดาอย่างเราๆ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ถูกกดขี่จากคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ งั้นก็มาวัดใจกันก็แล้วกัน ติด แฮชแท็ก นายกเลิก หนึ่งหนึ่งสอง ปล่อยเพื่อนเราแล้วก็ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ สำหรับบาสเนี่ยเป็นคนจริงนะคะ ก็คือทุกอย่างทุกโพสต์ที่เขาโพสต์เนี่ยก็คือเขารู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เขาเตรียมใจมาอยู่แล้ว ไม่มีใครบังคับให้เขาทำหรือว่าไม่ใช่ว่าทำไปเพราะว่าความรู้เท่าไม่ถึงการ เริ่มต้นจากวันนี้นะคะ ทางบาสเนี่ยก็ได้โพสต์บอกว่ามาฟังศาลตัดสินพิพากษาชั้นอุทธรณ์ในคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งชั้นต้นเนี่ยตัดสินไปแล้ว ยี่สิบแปด ปี ก็มาดูกันว่าศาลในอุทธรณ์เนี่ยจะให้เขาอีกกี่ปี คุณบาสบอกว่าประเทศไทยนั้นไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วครับ ผู้ใดฝืนลมแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ในอนาคตนี้จะตกทอดไปถึงลูกถึงหลานท่าน ลูกหลานพวกท่านจะออกมาสู้กับความอยุติธรรม ที่คนรุ่นก่อนได้ส่งมรดกบาปนี้ ไม่ว่าจะรวยดี มีจน ตอนนี้เนี่ยประชาชนได้สำนึกแล้วว่าอำนาจสูงสุดที่แท้จริงนั้นคือประชาชน ในระบอบประชาธิปไตยหาใช่ราชาองค์ใดไม่ ในเวลาต่อมาทางศูนย์ทนายก็ได้รายงานนะคะ เมื่อประมาณ สี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาบอกว่าคดีของบาสเนี่ยสูงสุดเป็นประวัติการณ์เลย เพราะว่าตอนนี้นะคะศาลได้พิพากษา เพิ่มโทษจำคุกรวมเป็นทั้งหมด ห้าสิบ ปี เห็นว่าผิดเพิ่มอีก สิบเอ็ด กระทง ถึงแม้ว่าจะตีความถึงอดีตกษัตริย์ภูมิพลก็ตาม วันนี้บาสพร้อมกับเพื่อนแล้วก็ครอบครัวเนี่ยก็ไปฟังผล โดยปรากฏว่าลิฟต์ของศาลจังหวัดเชียงรายเนี่ยเสียทำให้พ่อแล้วก็แม่ของมงคล ซึ่งมีอายุมากแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเดินขึ้นบันไดไปยังห้องพิจารณาซึ่งอยู่ชั้นสี่ได้ก็เลยต้องรออยู่ที่ด้านล่าง ศาลจังหวัดเชียงรายได้เริ่มอ่านคำพิพากษา โดยสรุปนะคะบอกว่าการกระทำของบาสในส่วนของการโพสต์ข้อความทั้งหมด สิบสี่ ข้อความ ศาลเห็นว่าสามารถใช้ความรู้สึกและความเข้าใจ ของวิญญูชนทั่วไปก็สามารถเข้าใจได้ว่าบาสนั้นมีเจตนาอย่างไร ซึ่งบาสเองเนี่ยก็ย่อมเนี่ยทราบดีอยู่แล้วว่าสถาบันพระมหากษัตริย์นั้น คนไทยเนี่ยมีการเคารพสักการะเป็นประมุขของประเทศ บุคคลผู้ให้ความเคารพสักการะต่อสถาบันพระมหากษัตริย์จะไม่กระทำการ เป็นการดูหมิ่นอาฆาตมาตร้าย การที่บาสเนี่ยใช้ถ้อยคำที่จำเลยเองก็ยอมรับว่าหยาบคาย ลงใน Facebook ลงภาพ การทำให้พระบรมฉายาลักษณ์นั้นเสียหาย หรือว่าการล้อเลียน การแสดงออกถึงความไม่เคารพ วิญญูชนทั่วไปก็สามารถที่จะเข้าใจได้ว่าบาสนั้นมีเจตนาในการหมิ่นประมาทดูหมิ่น แสดงความเกลียดชังทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติยศ ไม่อาจจะเข้าใจได้ว่าเป็นการแสดงออกทางด้านการเมืองในเชิงสัญลักษณ์ หรือว่าล้อเลียนในเชิงวิพากษ์ แล้วก็ไม่อาจจะเข้าใจได้ว่า ไม่ได้จงใจที่จะทำให้พระมหากษัตริย์นั้นเสียหาย ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยก็เลยพิพากษาบอกว่าอุทธรณ์แล้ว ฟังไม่ขึ้นว่างั้นเถอะ ในส่วนของประเด็นอุทธรณ์ของโจทก์นั้นศาลได้เห็นว่าการที่ศาลชั้นต้นได้วินิจฉัยว่าความผิดในมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นั้นเป็นการกระทำต่อพระมหากษัตริย์พระราชินีในรัชกาลปัจจุบันเท่านั้น แต่ ข้อความ เก้า โพสต์ของบาสนั้นเป็นการกล่าวถึงรัชกาลที่ เก้า จึงขาดองค์ประกอบความผิด ศาลอุทธรณ์ได้มองเห็นว่าตามคำพิพากษาของศาลฎีกาที่ หกสามเจ็ดสี่ทับสองห้าห้าหก วางหลักของความผิดมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ของกษัตริย์มิได้หมายความว่า เฉพาะในกษัตริย์ที่ครองราชย์อยู่ในขณะนั้น แต่หมายความรวมถึงพระมหากษัตริย์ที่สวรรคตไปแล้ว หรือว่าไม่ได้ทรงครองราชย์แล้วด้วย ดังนั้นเนี่ยการกระทำของบาสทั้ง เก้า โพสต์นั้นก็ถือว่าเป็นความผิดในมาตรานี้ด้วย ส่วนโพสต์อีก สอง โพสต์นั้นศาลชั้นต้นได้วินิจฉัยว่าไม่ปรากฏแน่ชัด ว่าจะหมายถึงพระมหากษัตริย์ในรัชกาลปัจจุบันหรือไม่นั้น ศาลอุทธรณ์ก็ได้มองเห็นว่าเข้าใจโดยชัดแจ้ง ว่าบาสเนี่ยได้กล่าวหาองค์พระมหากษัตริย์ให้เกิดความเสียหาย จึงตีว่ามีความผิดตามฟ้องด้วย แต่ศาลอุทธรณ์ได้เห็นพ้องกับศาลชั้นต้น ยกฟ้องโพสต์อีกสองข้อความที่เห็นว่ามิได้มีการสื่อถึงการรู้สึกดูหมิ่นหรือว่าเกลียดชังพระมหากษัตริย์แต่อย่างใด ศาลอุทธรณ์ภาคห้าได้มองเห็นว่าบาสเนี่ยมีความผิดในอีก สิบเอ็ด กระทง ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยศาลชั้นต้นได้ยกฟ้อง ลงโทษจำคุกกระทงละสาม แล้วก็ลดลงเหลือกระทงละสอง รวมจำคุกทั้งหมด ยี่สิบสอง ปี เมื่อมีการรวมโทษจำคุกอีก ยี่สิบแปด ปีก่อนหน้านี้ ก็เลยรวมเป็นทั้งหมด ห้าสิบ ปีที่มีการพิพากษาในวันนี้ โดยผู้ที่ลงนามพิพากษาก็คือมโนเทิดจิตธรรม และสอนชัยวรานิชกุล และนพคุณชัยเทพ หลังฟังคำพิพากษาบาสก็ได้ถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไปยังห้องขังใต้ถุนศาล และทนายความก็ได้ยื่นขอประกันระหว่างการฎีกา ต่อมาในเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที ศาลจังหวัดเชียงรายมีคำสั่งให้ส่งคำร้อง ขอประกันตัวซึ่งจะทราบผลในวันพรุ่งนี้ช่วงบ่าย แต่ต่อมาทางด้านศูนย์ทนายความสิทธิเพื่อมนุษยชนเนี่ยก็ได้มีการอัปเดตว่าเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ เจ้าหน้าที่ศาลจังหวัดเชียงรายก็ได้ติดต่อให้นายประกันเนี่ยไปฟังคำสั่งของศาลฎีกาในวันนี้เลยไม่ต้องรอพรุ่งนี้ ในเวลาต่อมาอีกประมาณ ห้าสิบเจ็ด นาทีที่ผ่านมา ศูนย์ทนายความได้มีการอัปเดตครั้งล่าสุดนะคะ บอกว่าศาลฎีกามีคำสั่งไม่อนุญาตให้ประกันตัวบาส ในคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เพราะเห็นว่าศาลอุทธรณ์ได้มีการลงโทษจำคุกสูงถึง ห้าสิบ ปี หากปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยเชื่อได้ว่าบาสเนี่ยจะมีการหลบหนี ก็เป็นที่แน่ชัดแล้วนะคะว่าตอนนี้เนี่ยบาสก็อาจจะต้องถูกส่งตัวเข้าไปในเรือนจำ ก็ชัดเจนเลยว่าคราวนี้บาสก็อาจจะไม่ได้ออกมา ก็รู้สึกเศร้าใจแล้วก็สลดหดหู่ อย่างไรก็ดีเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้ามากกว่านี้นะคะ มี่ก็จะนำมารายงานให้ฟัง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังคลิปข่าวสั้น อย่าลืมแสดงความคิดเห็นต่อกรณีของบัสบาสนะคะ แล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ด้วยจ้ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ